เห็นหน้าเธอก็แบบว่าทนไม่ไหวอยากจะเดินเข้าไปแล้วบอกว่ารักแค่เธอ
เพียงเธอตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลาย แค่ได้ยืนตรงนี้ก็ทำให้ผมนั้นเขิน
เอางี้ได้ไหมมึงสัญญากูได้ไหมเนี่ยมึงไปเปิดบัญชีเนี่ยแต่กูจะสร้างความผูกมัดให้มึงกันเลยนะมึงเปิดบัญชีได้ไหม
ปิดแล้ว กดได้
เอาถอนไม่ได้ชื่อชื่อไอ้ณัฐพัฒน์ปัญญาอ่อนกับดิวณัชชาเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันเลยสองคนถ้าคนหนึ่งถอนอีกคนหนึ่งต้องไปถอนด้วยได้ไหม
ไม่ผมไม่เอาอย่างนั้น
ทำไม
ผมผมจะไม่ถอนมาใช้เลยผมจะเก็บไว้เพื่ออนาคต
มึงเข้าใจกูไหมเนี่ยก็กูพูดอย่างนั้นไงกู มึงด่ามาดิ เออเอาอีก คือมึงเข้าใจไหมที่กูกำลังสื่อเนี่ยกูต้องการให้มึง สมุด
เออผมผมรู้แล้ว
สมุดบัญชีที่เป็นชื่อมึงและชื่อดิว
ខ្ញុំសូមរៀបរាប់ណា
ស្ងៀមរឹងអត់ចឹងអញ្ចឹងត្រូវប្រឹងរឹងប៉ឹងមិនដូចជាច្រើនណាស់មិនទៅអ្នកនាងស្នងតំណែងមកអីអញ្ចឹងក៏ពិតជាសំណែននៅលើហឹងបើគេមិនឲ្យតម្លៃរត់ជោគជ័យធ្វើជាសឹងបើជប់ទឹកដួលរំលើនៅលើជើងមកមុនមកក្រោយមានរៀបរាប់
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้ เธออย่าได้